อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะวันนี้เราก็อยู่ใน Skibidi Tower Defense นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาทำอะไรนั่นหรอวันนี้ผมจะมา เอ่อทำทีมถูก versus ทีมแพงอีกแล้วนะก็ ครั้งเนี้ยก็จะเป็นทีมแพงนะครับก็จากคลิปที่แล้วเลยนะก็คือเป็นคลิป ที่ผมไปลงอีเวนต์ใหม่นะก็คือจะเอาทีมถูกไปลงก่อนเป็นอันดับแรกเลย แต่ว่าผมลืมทำต่อนะไม่ใช่ลืมหรอกก็คือ <laughs> ผม ผมไปติดแบบอื่นก็เลยไม่ได้ทำต่อนะ อ่ะก็เรามาทำเป็น part สองต่อแล้วกันนะเป็น chapter หนึ่งเนาะเออ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะตอนที่ผมทำอ่ะมันยังเป็นเอ่ออัปเดตของ chapter หนึ่งอยู่เลยนะ แต่ chapter สองผมมองว่ามันเล่นยากนะถ้าเราไม่เอาตัว ลดโล่ไปอ่ะเออ ก็เลยเอาเอาเป็น chapter หนึ่งแล้วกันนะจะได้เหมือนเหมือนกับคลิปแรกนะครับที่ผมเล่น chapter หนึ่งนะเออ แต่ว่า chapter หนึ่งเนี่ยคือ rate drop มันน้อยกว่า chapter สองนะ เผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลงเลยแล้วกันนะมาดูกันว่าผมจะลงได้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่ามีตัวเงินตัวเดียว ผมอาจจะขออนุญาตเอา ขออนุญาตจริงๆนะขออนุญาตเอากระติกไก่ออก คือขออนุญาตจริงๆคือผมกลัวตังค์ไม่พอแค่จีแมนตัวเดียวก็น่าจะ <laughs> เอาเรื่องแล้วนะเออผมไม่ได้เล่นแบบว่า เล่นอินด้วยสิ เดี๋ยว ไซติส โอเคมา ขอเอาเป็นไซทิสแทนแล้วกันนะอ่า อ่าเอากาแล็กติกไปก็ได้ ไม่รู้ว่าตังค์มันจะพอหรือเปล่านะถ้าถ้าตังค์พอก็โอเคอ่ะผมจะเอา buff master ไปแล้วกันนะครับ buff ที่ผมใช้น่ะก็จะมี buff master ทั้งทีมเลยนะมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ก็คือตัวเงินมีตัวเดียวด้วยเออ โคตรเก่าเกมเลยไป ไปเดี๋ยวผมตัดไปในเกมเลยแล้วกัน
Two thousand years later.
ผมก็จะวางสมุไรไว้ตรงนี้แล้วกันนะจริงๆผมไม่มีเออ cinema นะผมก็เลยไม่ได้เอามาเล่น ก็คือเอาไปที่เกมหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราปรับ speed เลย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะ ขอให้ภาวนาว่าอย่าปีนอย่างเดียวแหละ ไหวป่าวะไหวป่าวะ ตังค์จะพอไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่าผมจะมีตังค์พออัพไอ้สามตัวนี้ตันไหม คือมันมีแค่ห้าสิบ wave เองอะ แล้วตัวเงินที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวเดียวด้วยนะเออ อย่างน้อยถ้ามีไซส์ที่ช่วยมันอะก็คือมันมันจะได้อัพเร็วๆไงเออ ถ้าไม่มีไซส์ที่ช่วยก็ยากนิดนึง อาจจะไม่ตันแหละ แต่ว่าอาจจะชนะ เออ มันไม่เหมือน Cosmic ทีมถูกอะ Cosmic ทีมถูกมันเล่นสบายนะ เออ เพราะว่าเงินมันพอไง อันนี้เงินน่าจะไม่พอนะ ดูทรงละ ต้องประหยัดมากๆ เออ ผมอาจจะอัพแค่ซินเตอร์นะ แล้วก็อาจจะปล่อยอีกสองตัวไปเลย ให้ซินแบกอย่างเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราอัพสมุไรก่อนมัวเดี๋ยวพูด ลืม ลืมอัพแกเลย ป้าป้าป้าน่าจะไหวแล้วนะ เออ เพราะ chapter แรกมันไม่ยากเท่าไหร่มั้งเออ เพราะมันไม่มีบอส ถ้ามีบอสอะยาก แต่ปัญหาคือตัง ตังจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราวาง G-Man ก่อนเลยละกัน ผมคิดว่า เอ่อ ability ทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วมั้งพาสง passive ของตัวเก่าๆนะครับ แต่ว่าผมยังทำรีวิวของตัวในแบบนี้ยังไม่ครบเลยนะ ก็คือ Galactic ก็ยังไม่ได้ทำ ตินก็ไม่ก็ยังไม่ได้ทำนะ เออ เดี๋ยวตัวตังอัพตันไปจังวะ โอเค เดี๋ยวซินเตอร์ผมค่อยมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมอัพ G-Man ก่อนก็ได้ เฮ้ย G-Man คอสบิดเล่น ก็เล่นได้นะ เออ ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเป็นร่างร่างใหม่เนี่ย ก็คือมัน มัน มันได้แต่ support ผลักให้เพื่อนอะไรเงี้ย เออ ถ้าเป็นแบบว่าตัว Cosmic ก็จะเป็นตัว damage ตัว damage จ๋าๆเลยเนี่ย แล้วถ้าถ้าเป็นตัว อีโว ก็จะเป็นแบบว่าเข้าเป็นแบบแนว support ไปแล้วนะ ที่แบบมี damage นิดหน่อยนะ โอเค ตอนนี้ก็ wave สี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวผมใช้ ability มาช่วยแล้วกันนะ เงินมัน เงินมันได้น้อยอ่ะ ถ้าเราเอาแค่ตัวเงินมันแค่ตัวเดียวนะ ไม่เป็นไร น่าจะเล่นได้อยู่แหละ แต่ว่าแค่จะอัพตัวละครไม่ตันเฉยๆ ตัวอื่นผมนั้นน่าจะไม่ได้อัพแล้วปะ เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วเนี่ย เพราะว่าตัวอื่นแย่งตีหมด เดี๋ยวเราอัพชีมาให้ตันเลย ปั๊บ โอเคตันแล้ว ดี พี เอส พี่แกก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ damage ก็ สามหมื่น นะ range หนึ่งร้อยนะครับ ลูกนี้ผมน่าจะเอาตัวนี้มาขยับมาตรงนี้นะ เออ จะได้ช่วยบ๊อบ แต่แค่นี้ก็ไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้มาก เออ ผมยังไม่ได้เอาซินออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวอัพไอตัวพวกนี้ให้ตันก่อนแล้วกันนะเออ ก็จริงๆอัพอัพซินก่อนดิเออ อัพซินก่อน ไม่ใช่อัพซินวางซิน เออ ก็เล็กติ่งไม่ต้องอัพก็ได้มั้งปล่อยปล่อยไป แต่เราเน้นอัพซินดีกว่า จริงๆมันก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะเออเพราะว่า chapter แรกมันก็ง่ายๆนะ แต่ว่าถ้าอยากได้ของ ของ อี โอ ไอตัวเคียวนะก็แนะนำให้ไปเล่น chapter สองแต่ว่า chapter สองเหมือนจะจบช้ากว่า เพราะว่ามันมีบอสนะ มีบอสที่เราต้อง พกไอตัวเจ้า Secret Agent ไปนะลดโล่ ไม่สิระเบิดโล่มากกว่าเออให้มันหายไปเลย โอเคน่าจะผ่านชิวๆแล้วแหละผมว่า แต่ว่าซินมาใช้เงินอัพเยอะนะเนี่ยดูทรงละ <laughs> Let's go let's go ผมไม่รู้นะว่ามียังมีคนไทยเล่นแบบนี้อยู่ไหมนะเออ เพราะไม่ได้ตามอัปเดตมานานละ เพราะว่าแบบนี้มันไม่ได้อัปเดตมาเกือบสองเดือนแล้วมั้งเออ ไม่ใช่แค่เกือบเดี๋ยวน่าจะสองเดือนละ ตั้งแต่ปล่อย spoil มาเท่าที่ผมจำได้ก็สองเดือนนะเออ ไม่รู้เพราะเพราะอะไรเหมือนกันนะว่าทำไมถึงอัปเดตช้าผมไม่รู้แล้วนะว่ามันอัปเดตตอนไหน คือผมกะ กะจะปล่อยแบบนี้แหละ ไม่ใช่ปล่อยสิกะจะ ไปเล่นแบบอื่นรอไม่ใช่แค่ไม่ใช่ปล่อย ส่วนตัวผมก็ยังตาม ตามข่าวในแบบนี้อยู่เออ <laughs> แต่ผมเริ่มเห็นแล้วนะว่าพวกยูทูบเบอร์ พวกยูทูบเบอร์ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำแบบนี้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> น่าจะหมดคอนเทนต์แหละ หยุดเวลา โอเคน่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมใช้พวกสกง skill ช่วย ช่วยทำ damage ว่าแต่ skill อากุบ กูบาทอะไรวะอุกกาบาตเออ <laughs> มันแก้ยังเนี่ย เอ๊ะผมกด skill อุกกาบาตไปนะ อืมเหมือนจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าทำไมผมไม่เห็นเลยวะ แปลกๆแต่ตังค์เหมือนจะไม่พอเลยอ่ะ ไม่นะ ตังค์ไม่พอ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ wave สี่สิบแปดแล้วนะ ก็ผมไม่น่าจะอัพ Sinister ตานแล้วเพราะว่าตังมันคาอยู่อีกเยอะเลยนะ แล้วเงินผมเหลืออยู่แค่เนี้ยเออ นี่แหละนะ ผม ผมมีตังค์ไม่พอ ก็คิดตั้งแต่แรกนั่นแหละเออ ตังค์มันจะพอไหมวะ แบบแต่มันก็เล่นได้อยู่นะเออ ถึงซินมันจะไม่ตันเกิดแต่ว่า damage มันก็มีอยู่นะ แต่ถ้าอัพตันมันจะดีกว่าไงเออ <laughs> เออ อัพไม่ตันแบบนี้ก็ damage เบานิดนึงนะ จริงๆก็ไม่ได้เบาหรอกเออ ถึงไม่ตันอ่ะ แต่ถ้าอัพตันมันจะแรงกว่าไง เออเปลี่ยนไปอัพเออเจ้ากาแล็กติกไปแล้วกันนะ เพราะว่าซินอะไม่พอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองใช้อุกกาบาตเลยแล้วกันเนาะมันจะมันจะเป็นยังไงนะหรือว่ามัน เอ้ย เอ๊ะ อุกกาบาตบั๊กไปตกตัวนู้นชิบหายละ นอกจากจะไม่แก้แล้วบั๊กอุกกาบาตยังอุอุบาทอีก บั๊กอุกกาบาตอุบาทมาก เออต้องพูดอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปไปสรุปผลในหน้าล็อบบี้แล้วกันไปอ่ะทีมคอสมิกแพงก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปหาเล่นตามผมนะ เออให้จัดเป็นทีมดีกว่า ไม่ต้องเอาคอสมิกไปเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัพไม่พอ ถ้าเราเอาตัวตังไปแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเอาเป็นสองตัวนี้ จะเอาคอสมิกไปสองตัวก็ได้นะ เออ ก็ก็ได้อยู่แหละนะ <laughs> เออไปผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า แต่ผมไม่รู้ว่าคลิปหน้ามันจะเป็นคลิปแบบอะไรนะ ก็ต้อง <laughs> ลุ้นเอาแล้วกัน ไม่แน่ผมอาจจะกลับกลับมาทำคลิปแบบเดิมก็ได้เออ